แผ่นดินจะแย่แล้ว ขอให้พรุ่งนี้เช้าไวๆด้วยเถิดไม่อยากอยู่ที่นี่แล้ว นอนก็ได้
บอกแล้ว ว่าโจรมันนะ เฮ้ย หยุดได้โจร500หยุดนะ
ท่านเป็นใครกัน เข้ามาที่นี่ได้ยังไง
ข้ามาช่วยเจ้านะ
มาช่วย เกรงว่าจะไม่ใช่มาช่วยนะสิ เพราะท่านอยู่ในที่ของเรา แล้วที่สำคัญเลย ตอนนี้หีบทองเราหายไป ท่านเป็นขโมยใช่ไหม
ข้าไม่ได้เอาไป บุรุษหนุ่มคนนั้นต่างหากฉันมาช่วยเธอ
บุรุษคนไหนเราไม่เห็น ท่านเป็นใครกัน
ข้าจะใครได้นอกจากขุนโจรกฤษณะไม่รู้จักหรือไง
คุณโจรกฤษณะ
ข้ามาช่วยเจ้านะ
แค่ชื่อก็บ่งบอกแล้วว่าเป็นโจร จะคืนทองเรามาดีๆไหม
ข้าจะคืนได้ยังไงในเมื่อข้าไม่ได้เอาไปถ้ามัวคุยตรงนี้ไอ้โจรคนนั้นวิ่งไปโน่นแล้ว
ไอ้ผู้ร้ายปากแข็ง ยังจะรู้จริงๆเลยว่าถ้าโดนตบสักทีเนี่ยจะพูดไหม
วันนี้สบายแล้วกู ผู้ชายอะไรเขินอย่างนี้ อ้าว เฮ้ ผู้ชายบ้านไหนว่าเดินแบบเนี้ย ฮะ
ท่านผู้ชมครับลองสังเกตดีๆครับ